เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มสาวเลย ได้กินบ่จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเลยพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวเลยก็จะพามาเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า ก็วัตถุดิบก็จะมีหน่อไม้ส้มกระป๋อง เพราะว่าเมืองนอกก็มีแต่เส้นใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะจ้า หน่อไม้ส้ม ก็มีไก่สาวเลยสับไว้แล้ว มีผักอีตู่ ใบมะกรูด ต้นหอม ตะไคร้ทุบเนาะจ้า แล้วก็จะมีพริกกับอันหอมแดง สาวเลยตำแบบบุบๆพอจ้ะ เพราะว่าเวลาเราไปแกงเดี๋ยวมันก็อ่อนจ้ะ เดี๋ยวมาแกงไก่นำสาวเลยเลยเนาะจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเลยพาเข้าครัวจ้า พามาแกงไก่จ้า เดี๋ยวมาแกงกันเลยเนาะจ้า วัตถุดิบต้นคลิปสาวเลยแนะนำไว้แล้วเนาะจ้า มาแกงไก่กันจ้า ก่อนอื่นสาวเลยก็จะใส่ไก่ลงไปจ้า ตามด้วยหอมกับพริกที่สาวเลยตำพอบุบๆนะจ้า บ่ตำละเอียด แล้วก็ตะไคร้ลงไปเลยจ้า ตะไคร้เนี่ยใส่ได้หลาย ก็สาวเลยสิใส่หอม เพราะว่ามันสิตัดกับดอกหน่อไม้ส้มดองจ้า ลืมใส่เกลือ จะใส่เกลือเม็ดใหญ่ลงไปนำเลยจ้า สาวเลยก็จะรวนไก่ไปก่อน ช่วงนี้ถ้าบ่ได้ไปไสสาวเลยก็จะพาเข้าครัวจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง อดเอาเด้อจ้า รวนไก่ไปจักพักหนึ่งให้มันสุกแล้วจั่งเอาหน่อไม้ส้มลงไปรวนใส่กันเนาะจ้ะ ไปคั่วใส่กัน หน่อไม้ส้มเมืองนอกอะ อันทั้งใหญ่ทั้งหนาเลยจ้ะ เดี๋ยวสีกจักหน่อย มันบ่แม่นเส้นน้อยๆฝอยๆคือบ้านเฮา เขาเจ้าใช้มีดฝานเอาจ้ะ มีดปอก เส้นใหญ่ปานสิเอามาแกงนี่เลยตัวนี้ หากินยากแต่อยู่เมืองนอก กินส่ำเฮาหาได้นะมันจ้ะ แต่ว่าก็รสชาติน่ะจะให้คือรสชาติบ้านเฮาหลายมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าดองกระป๋องมาจ้ะ สาวเลยว่าถ้าได้กลับไปเมืองไทยปีหน้า สิเอามาไว้กินอยู่จ้ะ หน่อไม้กระป๋องที่เป็นขวด ที่บ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดเส้นน้อยๆแล้วก็เพิ่นเอาใส่ขวดใส่ขวดไว้เนาะจ้ะ หากินยาก แล้วเลยจะเอาหน่อไม้อะไรนี่เอาหน่อไม้ดองลงไปรวนใส่กับไก่เลยจ้า ไก่บ่จ้าเห็นบ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันสุกเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้าเนาะ ได้รวนหน่อไม้ส้มใส่กับไก่จ้ะ หน่อไม้ส้มอยู่นี่มันสิเส้นใหญ่ ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า ก็เลยสิใส่น้ำบัดนี้ ผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่หลายเด้อ ผู้ใดมักน้ำน้อยก็คลุกคลิกก็ใส่น้ำน้อยๆเอาเนาะจ้า เดี๋ยวสาวเลยจะปิดฝาไว้แล้วค่อยมาปรุงกันเนาะจ้าพี่น้อง เดือดแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงกันเนาะ น้ำปลาจ้า ผู้บ่มักปลาร้าก็บ่ใส่ปลาร้าก็ได้เด้อจ้า สาวเลยขาดบ่ได้ ปลาร้าคืออยู่ในสายเลือดแล้วจ้า เดี๋ยวคนแป๊บหนึ่งค่อยใส่ผงนัวจ้ะ แกงอยู่ลาวจั่งซี้ ถ้าบ่ใส่ปลาร้าบ่แซ่บนะจ้ะพี่น้อง ผงนัวจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้คือผงนัวและแกงลาวแบบนี้ แม่นบ่จ้าพี่น้อง แซ่บ บ่ได้กินโดน ตอนแรกก็สิใส่ต้นหอมลงไปก่อนจ้ะ ผักอีตู่จั่งสิใส่ทีหลังจ้ะ ประมาณปิดหม้อปิดไฟแล้วจั่งสิใส่ผักอีตู่จ้ะ ใส่ต้นหอมลงไปก่อน น่ากินบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งจั่งสิมาใส่ผักอีตู่จ้า สาวเลยจะใส่ผักอีตู่จ้าบัดนี้ อีตู่ ปิดไฟเลยจ้า ใส่ผักอีตู่แล้วปิดไฟเลย หอมคัก เป็นตากินบ่จ้าพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ จ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มสาวเลยจ้าพี่น้อง สาวเลยบ่ใส่พริกหลายเด้อ เพราะว่าสาวเลยกินเผ็ดบ่ได้ ตาแซ่บบ่จ้า ดีจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มสาวเลยเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวเลยจะกินซิมให้เบิ่งนะ ก็มาจ้า มากินข้าวนำสาวเลย แกงหน่อไม้ส้มบ่ได้กิน 10 กว่าปีแล้วเด้จ้า บ่แม่น 10 ซ้ำ 20 เกือบ 20 ปีจ้า สาวเลยบ่ได้กิน ฮ้อนแล้วเด้ หัวก็เฮ็ดแล้วนี่ กินข้าวผู้เดียวจ้ามื้อนี้ แซ่บอยู่จ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่มีข้าวเหนียวก็อยู่บ่ได้ ติดข้าวเหนียวนะคะ หน่อไม้ส้ม มันบ่ส้มแฮงคือหน่อไม้ส้มบ้านเฮาจ้ะ สิออกหวานๆ เป็นหน่อไม้หวานเนาะ สมกับสาวเลยอยากกินอยู่จ้ะ อยากกินแฮงๆ แต่ว่าสาวเลยกินดู๋บ่ได้เด้ เพราะว่ามันบ่ถืกกับกระเพาะ ไปชิมไก่กัน ไก่ก็เป็น ถ้าเป็นไก่บ้านจะแซ่บ แต่นี้มันเป็นไก่พันธุ์เนาะ ไก่อยู่พี้ ไก่อยู่ตลาด แซ่บสมกับอยากอยู่จ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไก่ทอดน้ำปลาจ้ะ อยู่คลิปแรกเด้อ <laughs> กะคลิปนี้สาวเลยก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกคน พี่น้องป้องปายทุกคนที่เข้ามากดซับสไครบ์ กดติด ให้กำลังใจสาวเลย ก็มาเบิ่งคลิปให้สาวเลย มากดไลค์กดแชร์ช่อง Sawloeikaiban ให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้สาวเลยมาตลอด คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สาวเลยขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า ประเทศอิตาลีตอนนี้บ่าย 2 ครึ่งแล้วจ้า สวัสดีจ้า